สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจัดผังรายการโทรทัศน์กันนะคะ พร้อมแล้ว ประโยชน์ของการจัดผังรายการโทรทัศน์เนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันว่าเราเห็นในช่อง 3 5 7 9 ว่ามีผังรายการประจำสัปดาห์ ผังรายการประจำเดือนเนี่ยที่เขาจะเปลี่ยนกันทุก quarter หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นรายปีเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันมีประโยชน์เพราะว่าเราต้องวิธีการจัดผังเนี่ยกว่าจะมีผังรายการได้ เราต้องวิเคราะห์จากความต้องการของผู้ชมเป็นหลัก ไลฟ์สไตล์ หลักประชากรศาสตร์เพศอายุ รายได้ต่างๆที่ส่งผลกับความต้องการหรือวิธีการดูของผู้ชมนะคะ แล้วก็บวกกับที่เราต้องจัดผังให้ดีให้เหมาะสมเนี่ย เพราะว่า ทุกๆรายได้จากการโฆษณาเนี่ยลูกค้าเขาดูอยู่ ดังนั้นเขาก็จะมองว่าผังรายการนั้น เขาเหมาะสมที่จะลงแอดโฆษณาในช่วงเวลาหรือรายการของช่องต่างๆ หรือไม่นะคะ ปัจจัยที่เราต้องคำนึงถึงการจัดผังรายการมีแค่2ปัจจัยหลักๆใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1 คือพฤติกรรมของผู้ชม 2 ก็คือกลยุทธ์วิธีการจัดผังรายการนั่นเองนะคะ อันดับแรกพฤติกรรมของผู้ชมรายการ จริงๆแล้วที่เราเห็น อาจจะมองเห็นมาตั้งแต่เราเกิดมาเราได้ดูทีวีเนี่ย แต่เราไม่เคยรู้ว่ามันมีชื่อเรียกเป็นหลักการนะคะ ก็คือว่าการที่เราดูทีวีต่อเนื่องทุกๆวัน หรือดูช่องใดช่องหนึ่ง เช่นเราดูช่อง 3 ตั้งแต่เช้ายันเย็น ดูตั้งแต่ 6 โมงเย็นยัน 5 ทุ่ม ไอ้วิธีการที่เราดูแบบนี้มันคือเรียกว่า station loyalty ก็คือการเปิดรับชมสถานีนั้นอย่างต่อเนื่องด้วยความพึงพอใจ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดจากความพึงพอใจที่เราดูตลอด มันอาจจะเกิดจากความว่าที่เราขี้เกียจเดินขึ้นไป เปลี่ยนทีวี กดรีโมททีวี เราก็เลยแช่รายการนั้นช่องหรือสถานีนั้นไว้นานๆนะคะ แต่ต่อมามันจะมีทฤษฎีรีโมทคอนโทรลหรือที่เราเรียกกันว่าการกดสวิตช์รีโมทนั่นเอง มันเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี่แหละ มันมีผลมากต่อการจัดผังเนื่องจากว่าพฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปเมื่อมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้น คือการที่เราอยู่หน้าจอแล้วเรากดรีโมทไปเรื่อยๆ เช่น เราดูรายการ A แล้วพอรายการ A เนี่ยโฆษณาเราก็สวิตช์ไปเรื่อยๆ รายการ B รายการ C ช่องอื่นช่องอื่นไปเรื่อยๆ การใช้รีโมท คอนโทรลสวิตช์ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้เกิดผลเสีย ต่อสำหรับสถานีนั้นๆ เพราะว่าทำให้คนเนี่ย หันไปดูช่องอื่น พอกดสวิตช์ได้ง่ายขึ้นก็มีโอกาสที่จะเลือกช่องอื่นได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นวิธีการควบคุมเขาเรียกควบคุมการไหลของผู้รับสารหรือคนดูไม่ให้ไปช่องอื่นๆเนี่ยมันมีอยู่ 3 แบบ แบบที่1เนี่ยเขาเรียก flow to flow to ก็คือดูช่อง 1 ช่อง เช่นดูช่อง 5 เราก็ดูช่อง 5 ไปเรื่อยดูช่อง 9 ก็ดูไปเรื่อยๆ อย่างเช่นดูช่อง 3 เราดูวันเสาร์เราดู Sister Day จบ เราดูรายการ iTeen ต่อ และเราก็ดูรายการกามิกาเซ่ต่อ แล้วเราก็ดูรายการว้าวดาราต่อจนถึงเย็น อย่างนี้เขาเรียก flow to คือดู 1 ช่องแล้วดูต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ แบบที่ 2 เขาเรียก inflow inflow เนี่ยคือการที่ทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชมช่องอื่น ไหลมาดูช่องเรา ก็คือจากดูช่อง 5 เปลี่ยนสวิตช์มาดูช่อง 3 ของเรา วิธีที่ 3 คือ outflow outflow เนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือเหมือนกับดูไม่ดูช่องเราแล้ว หันไปดูสวิตช์ไปดูช่องอื่น อย่างเงี้ยทำให้สถานีเริ่มต้องรู้สึกตัวแล้วว่าเริ่มแย่แล้ว คอนเทนต์เริ่มไม่ดีแล้ว คนไม่ดูแล้ว ไม่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า คนถึงหมุนหรือสวิตช์ไปดูช่องอื่นนะคะ หัวข้อที่ 2 หลักใหญ่ในการจัดผังก็คือกลยุทธ์ในการจัดผัง กลยุทธ์ในการจัดผังเนี่ยประกอบไปด้วย 12 กลยุทธ์ด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันทีละกลยุทธ์นะคะ กลยุทธ์แรกเขาเรียกว่า fitting the show to the available audience มันคืออะไร มันก็คือการแค่การวางรายการให้ตรงกับรสนิยมในการรับชมของกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่ม โดยวิธีการที่เราจะเลือก matching รายการนั้นให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเนี่ย อันดับแรกเราต้องมาวิเคราะห์จากประชากรศาสตร์ก่อนว่า อายุ เพศ ศึกษา การศึกษา รายได้ อาชีพการงานเนี่ย ของคนดูเนี่ยเป็นประเภทไหน เช่น ง่ายๆเลยการเลือกของช่อง 9 การ์ตูนในวันเสาร์อาทิตย์ ช่วง 6 โมง 7 โมงเช้า เขาก็ดูว่าช่วงเวลานั้นเด็กตื่นหรือยัง เด็กส่วนใหญ่เป็นเด็กกลุ่มไหน วัยไหน อายุไหน เด็กอนุบาล เด็กประถม หรือเด็กมัธยม ดังนั้นแค่การศึกษาหรืออายุของเด็กเนี่ยก็มีผลต่อการเลือกลักษณะของการ์ตูนลงในการลง เช่น เช้าหน่อยเด็กเล็กตื่น เด็กเล็กตื่นเราก็ดูเลือกการ์ตูนที่เป็นการ์ตูนไม่ได้ต่อสู้รุนแรง การ์ตูนที่เด็กเข้าใจง่าย พอเริ่มสายหน่อยเริ่มเป็นการ์ตูนแอคชั่น ดราก้อนบอล เบนเทน การ์ตูนที่มีการต่อสู้มีความรุนแรงขึ้นมานิดนึงได้นะคะ ดังนั้นพวกอาชีพรายได้อีกอย่างอย่างเช่น เห็นง่ายๆเลยว่าอย่างรายได้กับอาชีพเนี่ย จะไปส่งผลอย่างเช่นการจัดผังอย่างเช่น แม่บ้านที่วันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงๆเป็นต้นไปรอสามีกลับบ้านรอไปรับลูกรอทำอาหารให้ครอบครัวกิน รายการต่างๆก็จะเป็นรายการที่ เลือกมาเพื่อให้แม่บ้านเนี่ยเขา ทำงานบ้านไปได้แล้วก็เปิดทิ้งไว้และดูและเข้าใจเป็นรายการทำอาหารเป็นละครที่เอามาย้อน ดูอีกครั้งจากละครหลังข่าวเอามาย้อนอีกครั้งนะคะพวกนี้ก็จะเป็นพวกแม่บ้านคนตกงานที่ ว่างงานที่มาดูในช่วงเวลานี้นะคะอันเนี้ยเขาดูจากหลักประชากรศาสตร์คือเพศอายุการศึกษารายได้เป็นหลักในการมาลงทำผังรายการของช่วงเวลาต่างๆนะคะ ข้อที่2กลยุทธ์ที่2เขาเรียก day parting day parting ก็คือ เราจะจัดผังหรือเลือกรายการประเภทไหนเนี่ยก็ดูขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์เป็นหลักง่ายๆอย่างเช่นนักศึกษาเนี่ย เราจะจัดผังรายการให้กับวัยรุ่น เราก็ต้องดูแล้วว่าจันทร์ถึงศุกร์วัยรุ่นทำอะไร ไปเรียนตอนกี่โมงกลับมาจาก มหาลัย กลับมาแล้วเปิดทีวีหรือเปล่าหรือไม่เปิดป่านนี้ยังอยู่ในห้างสรรพสินค้า เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะควรจะต้องจัดผังช่วง 3-4 ทุ่มเป็นต้นไปหรือเปล่า นะคะรายการที่จะให้วัยรุ่นดูหรือแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์ ดูแล้วว่าเช้า 7-8 โมงวัยรุ่นตื่นหรือเปล่า อ่ะไม่ควรจะมีรายการวัยรุ่น 10 โมงตื่นหรือยังวัยรุ่น หรือเที่ยงวัยรุ่นต่างๆเนี่ยออกไปอยู่ตามเซ็นเตอร์พอยต์สยามตามห้างและบ่ายๆกลับเข้ามาบ้านหรือเปล่าหรือบ่ายๆก็ยังไม่กลับอยู่ ก็ยังไม่ต้องมีรายการของวัยรุ่นหรือเปล่าเป็นรายการของ Family ครอบครัวแล้ววัยรุ่นกลับเข้ามาประมาณช่วงกี่โมงที่จะ 4-5 โมง 6 โมงทุ่มนึงหรือ 2-3 ทุ่มเราก็ต้องดูว่าช่วงเวลานั้นเป็นไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นเขาเริ่มเปิดดูหรือยังหรือวัยรุ่นเป็นพวกเช่นวัยรุ่นผู้ชายนอนดึก รายการถ่ายทอดสดฟุตบอลต่างๆก็ต้องหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปอย่างเงี้ยเพราะวัยรุ่นไม่ยอมนอนกลางคืนเล่นอินเทอร์เน็ต แชท Facebook อะไรก็แล้วแต่กับเพื่อนดังนั้นเปิดถ้าจะมีถ่ายทอดฟุตบอลต้องหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปถ้าจะมีรายการที่ สำหรับวัยรุ่นเรื่องเพศศึกษาก็ต้องหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเป็นต้นนะคะ กลยุทธ์ที่3เรียก blunting blunting ก็คือว่า เอารายการที่เราต้องเจ๋งว่าสถานีเราเนี่ยเจ๋ง แข่งกับสถานีอีกสถานีหนึ่งได้เอามาชนกันเห็นง่ายๆเช่น ละครหลังข่าวทางช่อง3เอามาชนกับละครหลังข่าวทางช่อง7เป็นต้นนะคะอันนี้คือเราต้องมั่นใจว่าช่อง3ก็มีดีช่อง7ละครก็มีดีแข่งกันไปเลยสู้กันไปเลยนะคะ แบบที่4เนี่ยเขาเรียก counter programming counter programming เนี่ยเป็นวิธีการกลยุทธ์ที่การจัดผังที่ใช้สำหรับสถานีที่รู้ว่าตัวเองเป็นรองเช่น ช่อง3กับช่อง7รู้ว่าละครตัวเองเนี่ย เด่นปะทะกันได้สู้กันได้ แต่ช่อง 9 เป็นต้นที่คิดว่า ละครเราไม่น่าจะไปสู้ผลิตละครมากี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยก็ไม่น่าไปแข่งขันหรือสู้กับช่อง 3 กับช่อง 7 ได้ เขาก็เลยพลิกกลยุทธ์ใช้ counter programming คือหารายการ อย่างอื่นที่สามารถเป็น choice อีก choice หนึ่งให้คนที่ไม่ชอบละครเนี่ยหันกลับมาดู เช่น เขาก็นำเข้าพวกรายการจากญี่ปุ่นเกาหลีทีวีแชมเปี้ยนเอยเกมซ่าท้ากึ๋นเอยเอามาสู้เอามาแข่ง ในช่อง 9 เพื่อให้คนที่ ไม่อยากดูละครเบื่อละครช่อง 3 ช่อง 7 แล้ว ก็หันมาดู ช่อง 9 นี้แทนเป็นสถานีตัวเลือกที่ 3 นั่นเองนะคะ เพื่อหวังจากกลุ่มที่เป็น secondary target หันสวิตช์กลับมาดูช่องเรานะคะ อ่ะ แบบที่ 5 คือเขาเรียกกลยุทธ์ในการ blocking blocking นี่คือการนำรายการสั้นๆ ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมานำเสนอเรียงต่อกัน